นะคะมาดูอีกหนึ่งประเด็นค่ะหลังจากที่ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ต้องบอกว่ายังไม่ทันถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะก็โชว์ผลงานแรกกันแล้วค่ะนำทีมตำรวจนะคะจับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ยึดของกลางยาเสพติดได้หลายรายการทีเดียวรวมมูลค่ากว่า 300 ล้านบาทนะคะพร้อมกับจับกุมผู้ต้องหาได้ 4 คนด้วยกันค่ะ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนล่าสุดลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่อาคารทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะก็ไปพบยาบ้ากว่า 15 ล้านเม็ดเฮโรอีน 443 แท่งไอซ์ 420 กิโลกรัมรวมถึงยาเสพติดประเภทแฮปปี้วอเตอร์ 3 กระสอบและยา ไฟไฟนะคะซึ่งเป็นยาเสพติดประเภทใหม่อีกจำนวนมากถูกพบเนี่ยในอาคารลักษณะเขาบอกว่าเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะที่ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมหลังจากที่ไปสืบทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย เป็นแหล่งพักยาเสพติดของเครือข่ายยาเสพติดโดยตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษร่วมกับตำรวจสภ.เมืองนครปฐมค่ะมีการแกะรอยขยายผลจากกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้จนไปพบข้อมูลบอกว่าอาคารหลังดังกล่าวเนี่ยถูกใช้เป็นที่พักยาเสพติดก่อนที่จะกระจายไปสู่ผู้ค้ารายย่อยทั้งในปริมณฑลแล้วก็ในกรุงเทพชั้นในค่ะ
ซึ่งการตรวจสอบในครั้งนี้นะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 4 คนอายุระหว่าง 36-39 ปี พนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวทั้งหมดส่งไปที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็เปิดเผยว่าจากแนวทางสืบสวนพบว่าขบวนการนี้จะลำเลียงยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านทางภาคเหนือครับตามเส้นทางเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางโดยก่อนหน้านี้มีการใช้บ้านในแถบชานเมืองปริมณฑลเป็นแหล่งพักยาแต่ภายหลังมีการจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มเดียวกันทางเครือข่ายครับจึงได้ลักลอบย้ายยาเสพติดมารวมกันไว้ที่บ้านหลังนี้ครับซึ่งจากนั้นก็จะเตรียมกระจายให้กับกลุ่มเอเจนต์รายย่อยต่อจึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบแล้วก็พบของกลางอยู่ในบ้านดังกล่าวครับโดยใช้เวลาแกะรอยติดตามพฤติกรรมมานานกว่า 2 ปีโดยเฉพาะเขาว่าเฮโรอีนที่ยึดได้ทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่ารวมกว่า 300 ล้านบาทซึ่งถือว่ามากที่สุดเท่าที่มีการจับกุมครับ
อันนี้เป็นผลงานใหญ่เพื่อต้อนรับผบ.ตร.
โอ้โห
คนใหม่ใช่ไหมคะพี่
ไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะครับเป็นนโยบายเราก็ตามกันมา 2 ปีแล้วครับเป็นจังหวะพอดี
คือก็ตามมา 2 ปีแล้ว
จริงๆงานยาเสพติดตอนนี้ของท่านรองชินภัทรเนี่ยดูแลพอดีวันนี้ท่านติดธุระผมพี่ก็เลยโทรนำเรียนท่านก็เลยบอกให้พี่มาจังหวะพอดีนะครับ เนี่ยเม็ดหนึ่งเดี๋ยวนี้10 บาทเนี่ยที่ขายเนี่ย10 บาทผมบอกว่า นโยบายในการสกัดกั้นแนวชายแดนนะครับ ถ้าทางด้านไล่ตั้งแต่แม่สอดไปเนี่ย จนถึง แม่อายและการวางจุดของกองกำลังในพื้นที่ค่อนข้างจะแน่น แต่ทำไมเราเห็นว่ายาเสพติดเนี่ยมันเยอะ เพราะว่าในฝั่งตรงข้ามประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันมีคนชนกลุ่ม ซึ่งยังมีการสู้รบอยู่ งั้นเขาต้องการเงินที่จะไปซื้ออาวุธ มันเลยผลิตแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นมันก็คือแท่นแบบโยกมือ เดี๋ยวนี้มันใช้ไฮดรอลิกใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงั้นต่อนาทีเนี่ยมันผลิตได้เยอะ งั้นจะเห็นว่ายาเสพติดแต่ละล็อตที่เข้ามา มันค่อนข้างจะเยอะ แต่เส้นทางการนำเข้าจากภาคเหนือเมื่อเราบล็อก ได้แน่น มันก็จะไหลไปภาคอีสานเข้าจากเชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำเข้าไปเวียงแก่นไปออกทางหนองคายเข้าจากนครพนม
โดยหลังจากนี้นะคะบอกว่าจะมีการขยายผลหาความเชื่อมโยงของเครือข่ายรวมถึงแหล่งผลิตในตะเข็บชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านอาจจะต้องนำมาพิจารณาถึงแนวทางการสกัดกั้นกันใหม่ค่ะเพื่อไม่ให้ทะลักเข้าสู่ประเทศไทยได้นะคะ